อัตราความแม่นยำของสกิล ความแม่นยำธาตุ และอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของสกิล ค่าเกียร์สามชิ้นนี้ใช้งานแตกต่างกันอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ มาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมในเกม Line Rangers นะครับ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Line Rangers ที่มีระบบ auto แต่ดันไม่มีเวลาว่างในการเล่น วันนี้เรามีของดีมานำเสนอแอป UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนฟาร์มได้ง่ายมาก และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เสมือนเรามีมือถือเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องซ่อนอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto เกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เราจะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นจ่ายไปแค่วันละสิบ บาทเท่านั้น หรือตัวแพ็กเกจแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูสำหรับ จี วี ไอ พี มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละสองบาท แต่การใช้งานบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความลื่นขึ้นในการใช้งานสบายกว่าอย่างมาก รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบกดลิงก์ใต้ description หรือกรอกโค้ด line ศูนย์หนึ่ง เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง อย่าลืมเข้ามาโหลดลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับในช่วงโค้งสุดท้ายของโคโรโบท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรก่อนเข้าสู่อีเวนต์ฮาโลวีนผมมันมีเกียร์ชิ้นหนึ่งโผล่มาครับสำหรับรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรที่เป็นเกียร์ธาตุมืดชิ้นแรกของตัวเกมที่สามารถหาได้จากกาชานั่นเอง ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้ครับผมนอกจากมันมีอัปเกรดธาตุที่เราใฝ่ฝันหาแล้วมันยังมีความแม่นยำธาตุติดมาด้วย เวลาเอาไปหยิบไปใส่พวกแสงมืดตัวปั่นตัวป่วนเนี่ย มันจะใช้งานดีขึ้นขนาดไหนหลายคนก็ถามหลังไมค์ผมก็มาฉะนั้นแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับว่าเฮ้ยค่าเกียร์ระหว่างอัตราความแม่นยำสกิล ความแม่นยำธาตุและอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของสกิลในช่องเกียร์อาวุธค่าสามค่านี้มันใช้งานแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผม โดยผมจะลอง test กับตัวของโคนี่สล็อตหรือโคนี่นักพนันมือโปรในร่าง Hyper Max ใน ไอ ดี ของผมนั่นเองเนาะซึ่ง Ranger ไหวพริบธาตุมืดตัวนี้มันจะมีสกิลปั่นป่วนในสกิลสองแต่ไม่มีสกิล damage ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการทดสอบเพื่อดูความแม่นยำในตัวของ Ranger ตัวนี้ได้ โดยในร่าง Hyper Max สอ ร้อยสี่สิบ การ stun ของมันจะอยู่ได้นานสูงสุดถึง สิบสอง วินั่นเองเนาะระยะเวลาเกิดขึ้นจากเลเวล สองร้อยสิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันจะได้เท่ากับ สิบสอง วินาที ใครใช้ร่าง เก้า ดาว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดาว max ยังไงก็ตาม มันจะล็อกให้อยู่ที่ สิบสอง วินาทีเหมือนกันนั่นเอง โดยโคนี่สล็อตนี้นะครับผมจะนำไปลองทดสอบกันใน stage หลักพร้อมกับใน พี วี พี สอง อย่างด้วยกันนั่นเองนมไม่รู้จะเห็นความแตกต่างหรือเปล่า โดยผมจะนำมาทดสอบกันที่ด่าน สี่ร้อยแปด เจ้าประจำที่เป็นด่านเช็คความแม่นของเรา เพราะว่าศัตรูนี่ต้องบอกได้เลยว่ามีค่าหลบ skill ต้าน skill ค่อนข้างที่จะพอสมควรเหมือนกัน และเกียร์เซตแรกที่ผมจะมาทดสอบก็ผมจะเป็นร่มโล่และกระดิ่งเซตจันทราแล้วก็พ่วงคริสต์มาสมาด้วยหนึ่งชิ้นนั่นเอง เพราะเกียร์เซตนี้เนี่ยมันจะไม่มีค่าความแม่นยำ skill เลย โดยแน่นอนก็ไม่ได้ใส่เนาะแต่ที่เห็นค่าอัตราความแม่นยำ skill มันเพิ่มบวกมา ยี่สิบห้า เนี่ยเนื่องมาจากค่าศักยภาพที่ผมตีบวกให้โคนี่นักพนันอยู่แล้วนะครับผม Ranger สายพิทุกตัว ค่าเกียร์ศักยภาพสีเหลืองที่เราตีบวกเข้าไป มันจะเพิ่มค่าความแม่นยำ skill ในตัวอยู่แล้ว สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ถือว่าเริ่มต้นการทดสอบโดยมีค่า status พื้นฐานความแม่นยำ skill ในตัวอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันเนาะและประกอบกับ skill buff ของมันครับ มันมี buff เพิ่มแม่นยำ skill อีก สามสิบเปอร์ก็บอกได้เลยว่า โอ้โห ทะลุทะลวงอยู่ สามสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบห้า ใช่ไหมบวก buff อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวมๆแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวความแม่นยำในระดับนี้บอกได้เลยว่าแม่นแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่าเล่นเซตหลักในเซตแรกสำหรับการใส่เกียร์จะเป็นอย่างไรครับผมมาไหนลองดูกันหน่อยสิ มาครับให้ศัตรูเดินมากันนิดนึงนะครับผมรอบแรกนี้ถือว่าเราไม่ได้ใส่ค่าแม่นยำ skill ใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่ามาจาก status ตั้งเดิมบวกกับศักยภาพเท่านั้นมา buff หน้าป้อมไปแล้วแล้วยังไงดีไม่เป็นไรไม่ออก skill ไม่เป็นไรเราปล่อยตัวถัดมาต่อเลยปล่อยตัวถัดมาต่ออีกยังไงยังไง stun โชว์หน่อยพัดไปแล้วหนึ่งโบกครับผมโดนไป สามตัวเน้นๆนะไอ้นี้คือพัดอีกหนึ่งตัวผมก็เลยมีปรากฏตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ดมาเริ่มมาแล้วนะประมาณสามตัวเห็นจะได้ถัดมาเรามาลอง พี วี พี กันบ้างดีกว่ากับทีมที่ผมเซตเอาไว้เรียบร้อยซึ่งทีมของคู่ต่อสู้ที่ผมเซตเอาไว้นั้นนะครับจะเน้นแต่สายพลังเป็นหลักเลยก็จะใส่มันครบทุกท่าเลยเนาะน้ำไม้ไฟมืดแสงแต่ทุกตัวเนี่ยไม่ได้หลบหนึ่งร้อยแต่อย่างใดเนาะให้มันปล่อยมาเยอะแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยโคนี่สล็อตเนี่ยมันจะ stun ได้สักกี่ตัวกี่น้ำกันเชียวนั่นเองนะครับรอบแรกครับผมและเราจะเอาอนุบิสไปด้วยมาครับผมปล่อยอนุบิสไปเลยครับผมก่อนที่หยุดห้าวิมันจะติดจากนาฬิกาปู่และเขาวิ่งเร็วจังเลยนะเขาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะบางทีโอ้โหเร็วจัดจ้านโดนใจบางทีเองก็เร็วเกินนะครับอือหือ ยังไงดียังไงนี่ครับ stun ไปเรียบร้อยแล้วแต่หลักๆจะเป็นตัวธาตุแสงไหมโอ้มีธาตุปกติโดนไปแล้วด้วยนะครับสำหรับตัวของน้ำไฟก็มีโดนอยู่เอาโดนเยอะเลยนะครับเวลาเราปล่อยเยอะๆมันก็จะโดนเยอะอยู่เช่นเคยนะอ่าโอเค ถ้าเราปล่อยจำนวนตัวเยอะๆได้ก็สตันได้ดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ได้หลบหนึ่งร้อยมันก็อาจจะเห็นว่ามันแม่นอยู่มากประมาณหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับโคนี่สล็อตเพราะว่าค่าพื้นฐานน้ำเดิมมันเองคือแม่นมากๆอยู่แล้วรอบที่สองนี้ผมจะปล่อยโคนี่สล็อตแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับและกดอมตะไปเลยดูซิมันจะ stun ใครได้บ้างไหมอ่ะสองตัวแล้วกันเอา stun ไปแล้วหนึ่งดอกยังไงโอ้โหโดนตัวเดียวคืออนูบิสครับผมซึ่งเป็นธาตุแพ้ทางนะครับอ่าส่วนธาตุอื่นๆธาตุเสมอทางอะไรไม่ติดเลยนะครับต้องยอมรับกันตามตรงนะครับผมว่าไม่ติดนะติดน้อยมากดูดิโอ้โหติดแค่ตัวธาตุน้ำโอเคเริ่มติดแล้วศัตรูเยอะก็ติดได้เยอะมากขึ้นถัดมาครับเซตเกียร์ที่เราจะทดสอบกันในเซตที่สองจะหน้าตาแบบนี้นั่นเองโน้นเราจะใส่ค่าเกียร์สร้อยอบจันทรามาแทนที่กระดิ่งซึ่งมันมีค่าอัตราความแม่นยำของ skill บวกไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ status ตอนนี้ผมความแม่นยำ skill ของโคนี่สล็อตเราครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยเดียวถ้าบวก buff ไปอีกนะครับ สามสิบเปอร์ก็ทะลุหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสิบกันเลยเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าใส่ความแม่นยำ skill เพิ่มเข้าไปในตัวเนี่ยมันจะแม่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดหรือเปล่านะครับผมจากที่แบบว่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อย นั่นเองมาลองดูกันดีกว่ามาครับผมให้หัวเขียวเดินมาหัวดอกไม้นะเดินมาปล่อยไปเลยครับโคนี่สล็อต buff ไปก่อนหน้าบ้านนะผมยังไงยังไงโบกพัดยังโบกพัดยังเข้าตำแหน่งโบกพัดไปหนึ่งทีก็ ไม่ต่างอะไรกับเมื่อกี้สักเท่าไหร่เมื่อกี้ประมาณสามตัวใช่ไหมนี่ก็ใกล้เคียงนะครับ สองสาม ตัวนะถือว่าใกล้เคียงอยู่ผู้ที่เจอเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็เป็นทีมสายพลังเป็นหลักนั่นเองโน้มมาเดี๋ยวลองตีกันเลยดีกว่าใส่แม่น skill ทะลุร้อยมันจะเดือดขึ้นไหมโคนี่สล็อต ปล่อยสักสองตัวพออ่ะอมตะช่วยมันนิดนึงอ่ะปล่อยสามตัวแล้วกันเห็นโดน stun อยู่นะครับโบกพัดไปแล้วไปยังไงเมื่อกี้นี้ ยังไงดีเมื่อกี้เห็น stun อยู่ประมาณตัวหนึ่งตัวหนึ่งท้วนนะครับดูยากดูเย็นเลื่อนนะพายุออกไปก่อนโอ้โหสายพลังมันวิ่งกันเร็วเหลือเกินเว้ยนะ โอเคกดแช่บ้างกดแช่บ้างปล่อยไปครับปล่อยโคนี่สล็อตอีกสักตัวหนึ่งเอา เออ stun อยู่เนอะมีมืดมีแสงมีอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่โดนเนี่ยนะมีไทจิน้ำอ่ะน้ำไม้ไฟครบเลยนะครับแล้วก็มีปู่เนาะแต่อนุบิสจะไม่โดนละมั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าแม่นขึ้นมาครับผมอีกหนึ่งรอบปล่อยไปเลยนะจังหวะนี้ผมปล่อยสักสองตัวละกัน ดูดิสล็อตอ่ะเอามาตาช่วยด้วยเอายังไง stun หน่อย stun พี่หน่อย โบกพัดโบกไปแล้วหนึ่งป้าบอือหือ เฮ้ยแม่นขึ้น เห็นเลยว่าแม่นขึ้นนะครับโบกทีเดียวนี้โดนไปสี่ห้าหกตัวเลยนะครับทั้งทั้งที่เมื่อกี้นี้เรา stun แค่แบบ สองสามตัวนะครับผมช็อตแรกเนาะแถมแถมมีอนุบิสแค่ตัวเดียวด้วยถัดมาเซตเกียร์เซตที่สามที่เราจัดกันไว้ผมเมื่อกี้เราลองแบบไม่ใส่เกียร์แม่นยำ skill แล้วใช่ไหมเอา status เดิมบวกศักยภาพแล้วเซตที่สองครับก็ใส่แม่นยำ skill เพิ่มไปในค่าเกียร์ให้มันทะลุหนึ่งร้อยรอบนี้เอาแม่นยำ skill ออกทั้งหมดเลยพึ่งจากศักยภาพล้วนๆแต่เราใส่ความแม่นยำธาตุจากรองเท้าบูทเพิ่มเติมไปนั่นเองนะครับผมทำให้ในตอนนี้ครับความแม่นยำ skill จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์ยังไม่รวม skill buff ของมันเองเนอะแล้วก็มีความแม่นยำเพิ่มเติมด้วยจะไม่แสดงให้เห็นใน status ของเขาเองป่ะลอง test stage หลักเหมือนเดิมครับด่าน สี่ร้อยแปด ดูดิจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าปล่อยมันเดินมาเร่งความเร็วกันหน่อยมาปล่อยคูนี่สล็อตไปก่อนเลยครับ buff หน้าป้อมไปก่อนครับจังหวะให้หนึ่งเข้าตำแหน่งตีปกติเอาปล่อยตัวที่สองเลยนี่ครับ stun และโอ้โห สามตัวพอๆเดิมเป๊ะเลยนะครับก็ดูไม่ค่อยมีความแตกต่างกับใส่แม่นยำ skill เมื่อกี้สักเท่าไหร่เหมือนจะ stun ไม่ถึงซะมากกว่านะเนี่ยดูทรงแล้วโอเคได้ข้ามหลังบ้างสักทีนะก็ใกล้เคียงเดิมนะครับประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวก่อนหน้านี้ก็ สองสาม ตัวเนอะอันนี้ใส่แม่นยำก็เพิ่มมาเป็น สี่ห้า ตัวไหนดูซิว่าเราตีแล้วจะเป็นอย่างไรรอบนี้นะ stage หลักดูแม่นขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับและ พี วี พี ของจริงจะเป็นอย่างไรอ่ะวิ่งมาเยอะๆหน่อยวิ่งมาเยอะๆเอามาตะไปเฮ้ยเมื่อกี้โบกพัดเห็นสตรง stun อยู่ใครโดนมีปูโดนมีบิดโดนเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆเห็นแวบๆอยู่อ่าข้างหลังโดนเติมเลยนะครับโอเค อืมใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะครับถือว่าโอ้โหโดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโดนเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับเยอะกว่าเมื่อกี้นะมาครับรอบที่สองเลยดูดิชูชูวิ่งไวจังเลยวะอ่ะปล่อยสักสองตัวพอกดอมตะไปก่อนเลยโบกพัดไปแล้วหนึ่งป้าบปูโดนก่อนชาวบ้านชาวช่องเลยนะแม้จะถ้าเสมอทางก็เอาไปกินก่อนหนึ่งดอกโอ้มีชูชูโดนโอ้โหให้ท้าน้ำก็โดนไว้อย่างเอาไปโดเอาโดนหมดเลยโอ้โหนี่ปล่อยแค่สองตัวนะเนี่ย อู้โดนหมดเลยแม่นกว่าเมื่อกี้อีกนะครับเออถือว่าเป็นเอกฉันท์เหมือนกับ stage หลักที่เราเห็นกันมานะครับว่าเฮ้ยจำนวนตัวที่โดน stun เนี่ยมันเยอะมากขึ้นเนาะถัดมาเซตที่สี่ผมเราใส่เกียร์โดนแน่นอนให้มันเพิ่มเข้าไปแทนแล้วก็เอาความแม่นยำออกนะผมรวมกระทั่งถึงอัตราความแม่นยำ skill ด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้มีแค่โดนแน่นอนที่ใส่เพิ่มเติมเสร็จแล้วตอนนี้ก็ดั้งเดิมครับมาบอสหัวดอกไม้เดินมากันเลยจังหวะนี้ปล่อยไปโคนี่สล็อต buff หน้าป้อมไปก่อนครับผมแล้วยังไงเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีสะบัดเลยไหมบัดไปเลยยังไงอือหือ ด่านนี้ดูยากจริงๆว่ะนะครับโอ้โหด่านนี้คือมันหลบเก่งอะนะยอมรับกันตรงๆอือหือก็โดนประมาณโอ้โหเฮ้ยเยอะและเริ่มเยอะ นะเริ่มเยอะ สองตัวเองนะเนี่ยเราปล่อยสองตัวเริ่มเยอะนะครับเมื่อกี้ก็ สามสี่ ตัวอยู่อืมก็แอบคล้ายๆแม่นยำ skill อยู่เหมือนกันนะครับถือว่าตัวมันเองก็เวอร์อยู่แล้วด้วยแหละโนค่าแฝงโดยรวมของมันถือว่าแม่นมากๆอยู่แล้วนะครับการที่ใส่อะไรที่แตกต่างกันเล็กน้อยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากสักเท่าไหร่นั่นเองใน Ranger ตัวนี้ไหนดูดิจะเป็นอย่างไรรอบนี้ตีอีกเอาตีต่อมา ลุยโลดมา เฮ้ยลืมไปว่าเขาปล่อยมาเร็วนะครับลืมอู้มาถึง stun เขาก่อนเลยเลยโอ้โหชูชูโดนกันไปก่อนตัวแรกเลยปล่อยสองตัวพอแล้วกดอมตะช่วย นี่ stun โอ้โห อันนี้ชัดเจน อืมชัดมากชัดกว่านี้ไม่มีอีกเร็วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมทุกคนว่า stun ทีกี่ตัวทั้งแผงครับผมแค่ใส่โดนแน่นอนชิ้นเดียวนะ stun ทีทั้งแผงเลยต่างกับความแม่นยำธาตุกับอัตราการแม่นยำ skill เมื่อสักครู่นี้อย่างเห็นได้ชัดสุดๆไปเลยนะครับคือโบกพัดทีเดียวนิ่งทั้งฝูงยกเว้นตัวใหม่ที่เพิ่งวิ่งมาจากหน้าป้อมนี้จะไม่โดนเพราะ skill ไปไม่ถึงนะครับไอ้ที่เหลืออยู่ในระยะนี่โดนทุกตัวขนาดโลงศพยังโดนคิดดูเอาละกันโอ้โหเวอร์จัดอันนี้ไม่ต้อง test ซ้ำแล้วครับผมเห็นชัดมากดังนั้นแล้วเนี่ยจากการทดสอบนะผมว่าใส่แม่นยำ skill ใส่แม่นยำธาตุและใส่โดนแน่นอนเนี่ยโดนแน่นอนก็ต้องมาอันดับหนึ่งเห็นชัดเจนแน่นอนอย่างเมื่อสักครู่นี้และใส่แม่นยำธาตุก็แม่นขึ้นช่วยให้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันแม่นยำ skill ถ้าใส่ถึงหนึ่งร้อยนี่ก็เอาเรื่องไม่แพ้แม่นยำธาตุเลยแต่ก็ยังมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอยู่ว่าแม่นยำธาตุช่วยได้เยอะมากกว่าส่วนแน่นอนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นกันเต็มเต็มตาว่ากระโดดไปเลยคือโบกพัทเดีย พี วี พี นิ่งทั้งแผงอันนี้เวอร์จัดเรานี้เซตที่ห้าเรามาลอง mix ผสมรวมกันบ้างดีกว่าไหนๆโดนแน่นอนมันเวอร์แล้วใช่ไหมเราใส่แม่นยำธาตุเสริมเข้าไปอีกจะเห็นความเก่งกาจที่ชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะผมปา stage หลักเลยครับผมดูดิมันจะเห็นใน stage หลักได้เลยไหมสำหรับความแตกต่างเรื่องการ stun แม่นของโคนี่สล็อตในด่านสี่ ร้อยแปด ครับ มา เออ นี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ไม่เคย test แบบนี้จังๆขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน มาครับผมให้หัวเขียวเดินมากันหน่อย เดินมา ปล่อยโคนี่สล็อตไปเลยครับผมจังหวะนี้ buff หน้าป้อมไปก่อนหนึ่งที ยังไง buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งทีและโบกพัดไปแล้ว โอ้โห อันนี้ชัดมาก ชัดขึ้นแบบแจ๋วเลยอะนะครับ อือหือ คือโดนไปกี่วะเนี่ย ห้าตัว โอ้โห เอาเรื่อง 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 นี่ไง โอ้โห มากกว่าห้าไอ้ผม จังหวะแรกนี่มันโดนแค่ห้า จังหวะสองนี่มันเอาไปกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เกือบสิบตัวได้นะครับ เผลอๆเกินสิบด้วยมั้งเนี่ยนะ นับไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ไหนดูซิว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห โคตรโกง เห็นความต่างชัดเจนไปอีกหนึ่งระดับกันเลยก็ว่าได้นะครับ ในรอบนี้นะ อ่ะ กดอมตะเลยผมโทนี่สล็อตตัวเดียวพอ ยังไง สตัน อนุวิทย์โดนไปก่อน เอารอ cooldown ขี้เกียจรอไว้ปล่อยตัวที่สองเลยกัน อือหือ นิ่งไกลซะด้วย นิ่งไกลซะด้วยนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย เอาเวโดเลิก stun พี่ได้บ่ฮะ เลิก stun พี่ได้บ่ยังไง โอ้โห โอ้โห เวอร์จัด ตัวที่เพิ่งวิ่งมาไม่โดนเท่านั้นครับผม เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห เหมือนแบบเป๊ะๆ อะไรมาจะปานนั้น stun โคตรเวอร์นะครับ ยอมใจเลยนะ โดนแน่นอนนี่ก็ stun เยอะแล้วนะ นี่คือแบบว่าอีกหนึ่งขั้นกันเลยทีเดียว เห็นความแตกต่างชัดเจนมาก ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมในลีกระดับท็อปตำนานเนี่ย เขาถือต้องใส่สองอันยำรวมกันสำหรับคนที่ใช้ combo ตัดแร่และมีโคนี่สล็อตในทีมผมยกตัวอย่างเป็นใครดีนะครับ เอาที่เราเห็นหน้าตากันประจำที่อยู่บนท็อปตำนานละกันเนาะ อืม อ่ะ คุณยูกะแล้วกันเนี่ยเจอพอดีเลยโคนี่สล็อตมีแน่นอนนี่ โดนแน่นอนครับผม และอีกหนึ่งชิ้นคือแม่นยำธาตุครับ อือหือ ไม่แปลกใจจริงที่ใส่มา combo คู่กันเนาะ ส่วนแม่นยำ skill เหมือนจะไม่ได้ตีบวกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อตีบวกนะ แต่ว่าคนที่ดูคนนอกที่ไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี เนี่ย มันจะไม่แสดงให้เห็น status ที่บวกศักยภาพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ไหนดูคนอื่นอีกซิเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ใช้โคนี่สล็อตใน combo ตัดแร่โอ้โห เหมือนกันเป๊ะๆเลย โอ้คนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย นี่อะไรเนี่ย โดนแน่นอน แม่นยำธาตุแปดสิบ และมีเพิ่มความแม่นยำ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และเขาตีบวกศักยภาพเท่าไหร่ พันห้าร้อย น่าจะตีบวกสีเหลืองแน่นอนนะครับผม โอ้โห เวอร์จัดจัด แต่เรายังไม่จบการทดสอบแต่เพียงเท่านี้เรายังมีเซตสุดท้ายผมยำ mix รวมกันทุกอันเหมือนกับที่ท็อปตำนานเขาทำกันครับผม หนึ่งครับ โดนแน่นอน สอง แม่นยำธาตุและสามแม่นยำ skill ผมบอกได้เลยว่าแม่นยำ skill ทะลุร้อยแม่นยำธาตุก็ใส่โดนแน่นอนก็มี โอ้โห ครบกว่านี้มีอีกไหม มา ลองดูกันดีกว่าว่าเซตตำนานตัวหดหัวตัวเทพๆโกงๆที่เขาหยิบจับมาลองกันเนี่ยเป็นยังไงปล่อยเลยครับกลัวดันชิดหน้าป้อมแล้วขอปล่อยเร็วนิดหนึ่งละกันมาครับโคดิสล็อตยังไง buff อีกทีเข้าตำแหน่งแล้ว stun ไปโอเคอ่ะสามหน่อนะครับผมสามหน่อเท่านั้น ยังไงสิไม่ออก skill ก็ได้ไม่ได้ใส่ใช้ skill ก็จะออกน้อยๆหน่อยนะครับ อ่ะบันเดอร์แล้วกดอวตารช่วยนิดนึง stun ให้พี่หน่อยได้ไหม cooldown นานจังเลยแต่ละตัวอ่า stun แล้วโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอือหือเยอะ เยอะ โอ้ stun เวอร์เลยเวอร์เลยทีเนี้ยเอาเวอร์จัดเลยนะครับ mix สามอันยำรวมกันโอ้โห โอ้โห อืมเกิน บางทีก็เกินไปโอ้โหเอาสุดจอเลยมั้งเนี่ยพี่นะโอ้โหถือว่าเวอร์มาก test รอบสุดท้ายแล้วไหนดูสิว่าเซตสุดโกงนี้จะได้ดีขนาดไหนกันเวลาต่อกรกับพวก พี วี พี ของจริงกันนะครับ อือหือก็คือเดินมากี่ตัว stun หมดเลยนะครับรอดแค่อันน้อยนิดเท่านั้น โอ้โหแทบจะการันตีโดนหมดเลยว่างั้นเถอะนะอ่ะปล่อยสักสามตัวพอร่างกายไม่อยากปล่อยเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ เอ่อโกงเกินนะครับผมให้จำนวนมันน้อยๆหน่อยอากดอมตะช่วยนิดนึง stun ให้พี่หน่อยได้ไหมคนนี้สล็อต stun ไกลด้วยดูชูที่เพิ่งปล่อยมาก็โดน โอ้ไทจินี่มัน stun เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยสายไวพริบเราโดนยับเลยว่ะ โดนยับเลยว่ะแล้วเอาไวโรข้ามมาตีบ้านเนี่ยข้ามมาตีบ้านเนี่ยลูกพี่ยังไง อพายุคืนไปได้พื้นที่คืนหน่อยนะจะได้ test เห็นชัดๆอีกหนึ่งรอบวิ่งบาฮาโนบิส อ่าคนที่ซอสปล่อยไปแล้วโอเค อือหือแช่มาแช่กลับไม่โกงไม่เป็นไร นี่ไงโบกพัดไปแล้วนิ่งอือหือชัดนิ่งครบทุกตัวแบบเน้นๆโอ้โห อืมนิ่งนานกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย โอ้โหและโดนทีนี่สิบสองวินะผมบอกได้เลยว่าโคตรโกงนะก็ไม่ค่อยต่างกับเรื่องของการใส่โดนแน่นอนคู่กับความแม่นยำธาตุเท่าไหร่นะครับเวลาใส่มิกยำสามอันรวมกันเนาะอ่าก็คล้ายๆกับแบบเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยแยกความแตกต่างได้สักเท่าไหร่นะครับแต่บอกได้เลยว่าต่างกับใส่โดนแน่นอนเปล่าๆอย่างแน่นอนเนาะทั้งมิกแบบโดนแน่นอนรวมกับแม่นยำธาตุและก็โดนแน่นอนมิกแม่นยำธาตุมิกแม่น skill ก็จะเห็นความต่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองในเมื่อเห็นความโกงของเกียร์ชิ้นนี้ขนาดนี้แล้วในกล่องเลือกที่ผมยังไม่ได้เลือกหลังเปิดยันการันตีสามสิบห้าครั้งนะครับผมก็ขออนุญาตเลือกนะตรงนี้เลยละกันผมก่อนที่ผมจะลืมและอดรับไปหนึ่งชิ้นฟรีๆนะก็ขอเลือกเลยละกันนะผมสำหรับเกียร์เดือนนี้นะเพราะว่าเราได้มาหลายชิ้นนะก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรขอรองเท้าอีกหนึ่งข้างแล้วกันแม้ผมจะมีเยอะแล้วก็ตามเนาะรับกันไปเลยนะครับรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมี รองเท้าอยู่บานเลยนะครับกี่คู่วะเนี่ยหนึ่งข้างสองข้างสามข้างสี่ข้างถ้วนนะครับเท่ากับสองคู่นะโอ้โหสุดจัดนะโหดขนาดนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันยังไงก็ต้องได้ใช้บ้างแล้วครับผมใน guild war guild raid อะไรก็แบ่งๆไปใช้โดยที่ไม่ต้องไปถอดแบ่งมาจากตัวอื่นได้นั่นเองสรุปผลการทดสอบในวันนี้ผมหากเราใส่เกียร์แม่นยำสกิลไปก็จะแม่นขึ้นกว่าไม่ใส่เกียร์ใดๆเลยประมาณหนึ่งถัดมาหากเราใส่แม่นยำธาตุก็จะเห็นว่าแม่นยำมากขึ้นกว่าใส่แม่นยำสกิลแบบชัดเจนแต่ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างเวอร์วังมากมายแต่ถ้าหากเราใส่โดนแน่นอนบอกได้เลยว่าก้าวกระโดดไปอีกหนึ่งขั้นเลยเมื่อเทียบกับใส่แม่นยำธาตุหรือแม่นยำสกิลเราจะเห็นได้ชัดว่า stun ได้เวอร์ขึ้นชัดเจนมากๆดังนั้นแล้วเนี่ยโดนแน่นอนก็ต้องมากกว่าแม่นยำธาตุและมากกว่าแม่นยำสกิลนั่นเองและทำให้ใครหลายๆคนที่มีเกียร์มากมายให้เลือกสรรเนี่ยก็จะนำค่าเหล่านี้มา mix รวมกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นของผมนี่ก็ mix มันสามอย่างเลยโดนแน่นอนแม่นยำธาตุแล้วก็แม่นยำสกิลนั่นเองเนาะถ้าเอาความแตกต่างที่ชัดเจนนี่ก็คือใส่โดนแน่นอนเทียบกับโดนแน่นอนบวกแม่นยำธาตุเนี่ยบอกได้เลยว่าต่างขึ้นอีกหนึ่งระดับอยู่เหมือนกันนั่นเองสำหรับการ พี วี พี เนาะส่วนการ mix สามอันแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมไม่ได้จงใจจะ mix สามอันแต่อย่างใดเนาะเพียงแค่ว่าอยากได้รถแร่สองชุดก็เลยใส่ชิ้นนี้มาด้วยมันเลยกลายเป็นยำสามอย่างรวมกันนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าก็แม่นเวอร์เวอร์นะทำให้ตั้งรับของเรานี่ชนะกันได้รัวๆอยู่เหมือนกันฉะนั้นรองเท้านี่ก็เป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เพราะค่าเกียร์เหมือนกับชุดตัวตลกที่ดีที่สุดในเกมสำหรับธาตุมืดช่องกลางนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย